สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ทุกคนขาอลิสยังอยู่นะคะ ยังอยู่เลย แต่ว่าตอนนี้เราก็จะมีหลากหลายช่องทางที่อลิสต้องทำงานให้ด้วย ก็เลยทำให้เราอาจจะมาลงคลิปช้าอยู่บ้าง หรือคลิปน้อยอยู่บ้าง แต่เอาจริงๆอลิสยังไงก็จะไม่ทิ้งทุกๆคนไป ขอเพียงแค่ทุกคนยังอยู่กับอลิสนะคะ ยังคุยกัน ยังเนี่ยค่ะ ติดตามกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ มันก็จะมีความแฮปปี้แล้วเราก็จะกลับมานั่งพูดคุยกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาทำในเรื่องของ pick a card การเลือกไพ่กันมารีเมคหัวข้อที่เราเคยทำกันไปบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ กลับมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยที่เราจะใช้ไพ่สำรับใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ ซึ่งหัวข้อวันนี้ก็คือมีคนแอบรักแอบชอบแอบรู้สึกกับเราบ้างหรือเปล่านะหรือเขาเป็นคนประมาณแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน ซึ่งเราจะใช้ตัวของ Sexual Magic Tarot ตัวนี้ โอ้ไม่ใช่ Tarot ลืมไปว่าฉันซื้อมาใหม่ เขาเป็น Oracle แล้วนะจ๊ะ ตัวนี้เลยเนาะ ซึ่งแบบเราอ่ะเป็นคนที่ชอบความอาร์ตอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นตัว Tarot อลิสมีแล้ว แล้วก็ได้ใช้อยู่แล้วด้วย แต่ตัวนี้เป็น Oracle ก็เลยรู้สึกว่ามันมีภาพที่แบบชัดเจนขึ้น ใบใหญ่ขึ้น ก็เลยเอามาให้คุณได้เลือกได้รู้สึกกันนะคะ และวันนี้ใช้ตัวขยายความค่ะ ก็เปิดตัวน้องใหม่ของบ้านแม่หมออลิสนะคะ ก็คือJazz Inspire Oracle Card นะคะ ตัวนี้ของพี่ลิลลี่นะคะ เป็นรุ่นพี่ที่เรียนทาโร่ด้วยกันกับอาจารย์ด้วย ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ทำแบบไพ่ดีๆ แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวไว้รีวิวแยกกับเขาแล้วกันนะ เพราะตัวกล่องค่อนข้างจะแบบเลิศเลอค่าอยู่พอสมควร แต่วันนี้เราจะมาใช้เขาเนี่ยขยายความคนที่แอบชอบคุณอยู่กันนะจ๊ะ เอาเป็นว่ากติกาง่ายๆของเรานะคะ หลับตาลงคิดถึงตัวเองให้ชัดเจนและคำถามนะคะว่าตอนนี้มีใครรู้สึกอะไรกับเราหรือเปล่า มีใครแอบชอบเราหรือเปล่า ถามอย่างนี้วนไป แล้วพอรีบอกให้ลืมตาคุณก็ลืมตาขึ้นมาเลย เอาล่ะ ถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ หลับตาลงได้เลยค่ะ ตั้งคำถามไว้นะคะ พร้อมนะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่1นะคะ คุณเลือกการ์ดใบนี้นะ ไม่รู้ว่าเห็นชัดเจนกันหรือเปล่านะคะ สำหรับกลุ่มหนึ่งค่ะใบนี้นะคะมันคือการแสดงออกของคุณหรือการกระทำของคุณหรือความคิดของคุณนั่นเองนะกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นสายแอบรักแอบชอบแอบมองแอบรู้สึกกับคนอื่นเนี่ยเยอะกว่าการที่จะมีใครมาแอบรักคุณนะเพราะตัวคุณเองค่ะเป็นคนที่มี pattern หรือมีความคิดเป็นของตัวเองด้วยเวลาที่คุณจะรักใครชอบใครหรือรู้สึกดีอะไรกับใครอะค่ะคุณจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองคุณเลยจะรู้สึกว่ากลับมาที่ความรู้สึกตัวเองก่อนเสมอนะคะว่าเฮ้ยเราแบบคู่ควรไหมเราเหมาะไหมแต่จริงๆแล้วคุณมีจิตใจที่บริสุทธิ์หรือว่ามีความรักที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนสาย take care เป็นคนเอาใจใส่เป็นคนจับรายละเอียดข้อดีข้อเสียอะไรของคนรอบข้างดีอยู่แล้วด้วยตัวของพื้นฐานแต่ด้วยพอมันเป็นแนวของความรักหรือเป็นความคาดหวังของ บุคคลที่เรารู้สึกดีมากๆอย่างเงี้ยค่ะการกระทำของคุณ action ของคุณมันเลยเป็นการคุณแอบซะมากกว่าคุณไม่กล้าบอกความรู้สึกจริงๆหรือยังไม่พร้อมนะคะค่อนไปทางที่เหมือนตัวคุณเองกลัวซะมากกว่าด้วยนะคะความกลัวการ action การกระทำการแอบมองอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วดูท่ากลุ่มนี้จะมีตัวละครในใจอยู่พอสมควรนะคะ ตัวละครเนี้ย ถ้าลิสรู้สึกนะมันไม่ใช่เป็นตัวละครที่แบบชัดเจนขนาดนั้นเป็นตัวละครที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่ถึงแบบเป็นมุมมองที่เรามองเขาเป็น feel แบบไอดอลเป็น feel แบบ ถ้าเราพูดว่าเป็นความรักในแบบที่เราแบบปรารถนาที่จะเป็นแบบนั้นก็ได้นะหรือว่าอยากจะได้คนแบบนี้ก็ได้เพราะว่าตัวตนของคุณเองคุณก็ยังรู้สึกว่ารักตัวเองพอสมควรนี่คือการ action ของคุณอยู่ทีนี้เราจะใช้ Jazz Inspire นะคะตัวนี้เป็นตัวขยายความให้เสน่ห์ของคุณค่ะถ้าเรามองในช่วงของตอนนี้นะตัวเสน่ห์อลิสมองไม่เห็นตรงนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีณช่วงเวลานี้มันยากกับการที่คุณเองจะใช้เสน่ห์ของตัวคุณ คุณเองมีเป้าหมายมีเรื่องอื่นๆให้ทำเยอะมากๆเลยดังนั้นเนี่ยในความรู้สึกของคุณความรักมันไม่ได้ต้องแบบต้องออกไปล่าต้องออกไปทำอะไรต้องไปบีบบังคับอะไรใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเก็บเสน่ห์ไว้กับคนใกล้ๆตัวเราเก็บเสน่ห์ไว้กับคนที่รู้จักเราจริงๆนะคะเป็นกลุ่มที่เราเห็นเสน่ห์ เป็นความแบบเข้าใจอ่ะใช้เป็นความเข้าใจเป็นความปรารถนาดีนะคะแต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าตอนนี้เราเองยังไม่ต้องการความรักเนี่ยตัวเสน่ห์หรือความต้องการของคุณอ่ะมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆคุณเองไม่ได้มองว่าความรักสำคัญที่สุดจนทำให้คุณเนี่ยเกิดเป็นใบนี้ค่ะเป็นใบที่ทำให้คุณแบบโอ้โหเปิดมาคือกลุ่มนี้รักตัวเองมาแล้วจะมีใครแบบไหนมาชอบคุณคนที่จะมาชอบคุณรู้สึกดีกับคุณจะเป็นคนที่คล้ายๆกับคุณเลยรักตัวเองนะคะเป็นคนที่มองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ด้วยความแบบความสุขอ่ะเป็นแถแบบสุขนิยมหรือว่าเป็นคนที่ ไม่มีอะไรที่ต้องแบบเครียดอะเพราะว่าตัวคุณมีความเครียดอยู่ในตัวที่อลิสบอกไปว่าเวลาคุณเก็บคุณ รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเอาไว้อยู่กับตัวเองหมดใช่ไหมดังนั้นคนที่มองคุณเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มีในส่วนนี้คนที่จะชอบคุณก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างเป็น extrovert นะคะเป็นคนที่ไม่เก็บตัวเป็นคนที่เปิดใจเป็นคนที่ happy เป็นคนที่แบบอลิสรู้สึกว่าเขาขาดความนิ่งอะแหละเป็นคนที่ alert alert อยู่ตลอดเวลาด้วยเหมือนกันทำให้การที่คุณรักตัวเองมาเจอคน alert อะไรแบบนี้นะโดยที่มันจะมีหยินหยางอยู่เบาๆอ่ะซึ่งทำให้อลิสเห็นว่ากลุ่มนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนกับการที่จะแบบรู้สึกมีความรักรู้สึกว่าต้องมีใครสักคนอ่ะเพราะ part สุดท้ายที่อลิสเห็นเนี่ยมันเป็น part ของความยังไม่จริงความไม่ real หรือว่าบางทีเกิดความสับสนในใจเยอะอยู่พอสมควรแม้แต่ตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัว ความสำเร็จในชีวิตอ่ะมันดูสำคัญกว่าในตัวของความรักดังนั้นกลุ่มนี้ไม่ได้มองความรักเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็การที่จะมีรักมารักมาชอบมารู้สึกดีอะไรกับเราเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกแคร์นะคุณจะแคร์สำหรับคนที่คุณรู้สึกดีด้วยใครจะรู้สึกดีกับคุณหรือไม่รู้สึกดีกับคุณคุณเองก็ไม่ได้ให้ค่าถ้าเขาไม่ได้มีผลประโยชน์หรือไม่ได้มีอะไรที่เขาเรียกว่าโคกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณเองก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครนะเราคิดว่าแนวคิดแบบนี้เป็นเหมือนเป็นแนวคิดที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจแล้วก็อยู่ในเขาเรียกเส้นทางของตัวเองได้แบบสตรองมากขึ้นอยู่แล้วด้วยก็เป็นกลุ่มที่เก่งซะมากกว่าก็เลยทำให้คนจะมารักคนจะมาชอบเนี่ยจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างสุขนิยมนะคะชอบคนเก่งๆชอบคนที่รู้สึกดีด้วยแล้วก็ค่อนข้างจะเด็กกว่าด้วยนะจ๊ะอันนี้แอบไว้เหมือนกันถ้าเขาจะมารู้สึกดีในช่วงนี้ก็ลองดูค่ะใครที่มีแบบว่ารอบข้างเนี่ยเป็นเด็กเยอะๆก็ดีใจด้วยคุณอาจจะได้แฟนเด็กในเร็ววันนี้นะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่เอาไม่ชอบฉันไม่อะไรเลยก็เพนๆไปก่อนกลุ่มนี้อลิสยังไม่เห็นอะไรที่มันชัดเจนแบบนั้นนะคะเอาเป็นว่ารักตัวเองสนุกกับตัวเองแล้วไปตามเป้าหมายของตัวเองดีที่สุดขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนด้วยนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย คนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะคุณเลือกการ์ดใบนี้นะโอเค กลุ่มนี้ค่ะมี การ action ยังไงนะคะหรือแนวคิดความคิดในด้านของความรักความรู้สึกอะไรของตัวเองเป็นยังไงบ้างละกันขอทายใจค่ะกลุ่มนี้นะคะความรู้สึกแรกก็คือฝัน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 กันพอสมควรเลยนะคะเป็นกลุ่มที่มีแนวคิดความรู้สึกทัศนคติความรักที่ค่อนข้างโรแมนติกแล้วก็รู้สึกถึงของความแบบเขาเรียกบุพเพสันนิวาสเป็น feel ที่แบบตามหารักแท้รู้สึกรักในสิ่งที่ตัวเองรักรักในสิ่งที่ตัวเองแบบรู้สึกเท่านั้นคืออะไรที่มันต้องพยายามจนเกินไปคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูไม่ ไม่ใช่แนวของคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็น feeling ของความรู้สึกฉันรู้สึกกับคนนี้ก็คือคนนี้นะคะไม่มีการแบ่งเพศแบ่งแยกอะไรด้วยนะแล้วกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งเลยค่ะที่ค่อนข้างเปิดและหลากหลายทางเพศมากๆด้วยนะคะส่วนกลุ่มนี้อีกกลุ่มอีกนิดนึงที่อลิสเห็นคือคุณเองเป็นคนที่วาง pattern ในด้านของความรักหรือมุมมองความรักเนี่ยชัดเจนคุณโรแมนติกในระดับนี้ดังนั้นเนี่ยถามว่าคุณต้องการคนที่โรแมนติกเลยไหมหรือว่า ต้องการที่แบบเหมือนเราเลยอะไรเงี้ยก็คงไม่แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องการในความรักเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจแล้วก็เป็นเรื่องของการ take care การเอาใจใส่ ความรักที่ต้องตะโกนอะไรอย่างเงี้ยที่อลิรู้สึกนะว่ากลุ่มนี้รู้สึกว่าถ้าคุณตะโกนทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมั่นคงได้คุณต้องการอะไรแค่นี้แหละอะไรที่มันดูต้องแบบรูปธรรมจ๋าๆแบบต้องรวยล้นฟ้าแล้วต้องมานั่ง support อะไรคุณขนาดนั้นอะกลุ่มนี้ไม่นะกลุ่มนี้คิดว่าความรักกินได้นะคะแต่ก็ต้องบอกแหละค่ะรูปธรรมอะไรอย่างงี้มันก็เป็นเรื่องของแนวความคิดหรือรูปสิ่งที่มันต้องมีอ่ะมัน common sense ของคนมันก็ต้องมีกันบ้างนะไม่ใช่ว่าจะแบบกัดก้อนเกลือกินอยู่แล้วกลุ่มนี้เขาก็จะวาง pattern แบบนี้แต่ใน part แรกเนี่ยการ action การกระทำคือต้องแบบฉันต้องรู้สึกรักฉันต้องรู้สึกว่ามีอะไรต้องมีความแบบ เขาเรียกว่าจี๊ดๆกันอะถ้ามันไม่จี๊ดกันหรือไม่อะไรนะคุณก็รู้สึกว่าคนนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่คุณก็ยังเปิดใจไม่มากพอนะคะทีนี้เราจะมาดูขยายความกันนิดนึงว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีคนแอบรักแอบชอบรู้สึกดีอะไรกับคุณบ้างหรือเปล่ามาดูเสน่ห์ของคุณก่อน เป็นกลุ่มที่มีเสน่ห์ใน part ของคำว่ากลมกล่อมนะคะเป็นเสน่ห์ที่ไม่ได้ยัดเยียดแล้วก็เป็นเสน่ห์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าคนอยู่ด้วยนานๆเนี่ยจะรู้ถึงสิ่งเสน่ห์ของคุณแต่ถ้าแบบมาฉับฉวยนะเจอแล้วรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เลยไหม มันจะเฉพาะคนจริงๆเพราะว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนเลือกที่จะแสดงเสน่ห์แบบไหนให้ใครแบบไหนสังคมนี้คุณใช้เสน่ห์แบบนี้สังคมนี้คุณใช้เสน่ห์แบบนี้มันมีความแตกต่างและคุณเป็นคนที่อยู่เป็นดังนั้นเป็นกลุ่มหนึ่งเลยที่รู้สึกว่า เป็นเสน่ห์ของแบบไม่ได้ part เรื่องของความรักอะมันเป็นใน part ของการทำงานเป็น part ของความรู้สึกเป็น part ของแบบสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยแบบไม่ค่อยห่วงกลุ่มนี้ในเรื่องเสน่ห์ของการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะหรือความเป็นตัวเราตัวตนจริงๆในแต่ละ part เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของ คนแบบไหนที่จะมาชอบหรือมารู้สึก ทายกันไปละกันนะในช่วงนี้ อลิคิดว่าเป็นคนที่อายุหรือว่าอะไรเนี่ย มันมีความไล่เลี่ยกับคุณอะมันไม่ได้ไกลกว่าคุณไปอาจ 3-5 ปีแก่กว่าก็ 3-5 ปีเด็กกว่าก็ 3-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยมีความแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ก็ยังอยู่ในการรับได้นะคะสิ่งสำคัญค่ะมันเหมือนเป็นการเชื่อมโยงคนที่รู้สึกมาชอบคุณรู้สึกดีกับคุณรู้สึกอะไรกับคุณอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มันเหมือนข้างในอ่ะมันรู้จักกันมามันเคยเจอกันมามันเหมือนแบบตามหากันมาหรือว่าเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึก เป็นการ connect อะไรกันบางอย่าง แล้วคุณเองก็รู้สึกด้วย การที่มีใครมาแอบชอบหรือรู้สึกดีกับคุณเนี่ย ไม่ได้เป็น part ที่ อะไรอะ random อะ มันเป็น part ที่คุณก็รู้สึกอะ คุณรู้สึกเขารู้สึก มันเลยไม่มีการแอบ เรารู้สึกว่าไม่มีการแอบนะ กลุ่มเนี้ย ตัวคุณเองก็ไม่ชอบการแอบด้วย ถ้าใครที่แอบ คุณจะไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วคุณเองก็ไม่ได้ตามหาว่าต้องมาแอบอะไรฉัน แต่ถ้าคนนี้ คนที่ฉันคิดเนี่ย เขารู้สึกดีกับฉันไหม เขาพูดตรงๆนะว่าคนที่คุณคิดอะเซนส์แรงอยู่เหมือนกัน เขาก็รู้สึกดีกับคุณด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้สุดท้ายค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรให้กับคุณนะคะ กับการแอบชอบ หรือรู้สึกดี ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ความรู้สึกของคุณ แล้วก็สิ่งที่คุณกำลังจะได้มาเนี่ย มันมีหลายเรื่อง มันมีการที่จะต้องแลกนะ คุณต้องแลกอะไรบางอย่างเพื่อได้อะไรบางอย่างกลับมา ดังนั้นการที่จะมีคนมาชอบ รู้สึกดีอะไรกับคุณเนี่ย คุณเองก็เป็นพร้อมที่จะเปิดใจ คือแลกการเปิดใจเข้าไป แต่ถ้าตอนนี้คุณยังปิดใจอยู่ คุณยังรู้สึกว่าชีวิตคุณยังสำคัญ คุณอยากขอปิดใจในด้านของความรัก แล้วรู้สึกเดินไปข้างหน้าในเรื่องของความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็แค่เดินทางไปนะคะ แต่ถามว่าในคำตอบของคลิปนี้ว่ามีคนแอบรักแอบชอบแอบรู้สึกดีกับคุณไหม อลิซเชื่อว่าเขาไม่ได้แอบเลยค่ะ เพราะคนที่จะรู้สึกดีจะวิ่งเข้ามาหาคุณและบอกตรงๆว่าเขารู้สึกดีกับคุณ เขารู้สึกแอบที่จะปลื้มกับคุณ หรือว่าเขามองคุณมาแล้ว เขาจะเดินเข้ามาพูดค่ะ กลุ่มนี้ไม่แอบแน่นอนนะจ๊ะ บอกไว้ประมาณนี้ก็เป็นกำลังใจให้กลุ่ม2ทุกๆคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่3นะคะ คุณเลือกภาพใบนี้นะ มองเห็นกันอยู่หรือเปล่า ใบนี้นะคะ สื่อสารถึงอะไร มันเป็นเรื่องของการกระทำความคิดความรู้สึกนะคะ ในด้านของความรักณตอนนี้ของคุณ อลิสรู้สึกได้ว่าคุณเองมีความต้องการในด้านของความรัก แต่คุณเองก็ยังรู้สึกว่าคุณอยากจัดแพทเทิร์นความรักกับสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยให้มันแยกออกจากกันอยู่ แต่มีหลายอย่างค่ะที่คุณเอามาปน เอามา เขาเรียกว่าบทรวมกันจนบางทีแล้วทำให้คุณเนี่ยจัดการความรู้สึกของตัวเองอะไรไม่ได้ ไอ้ตัวนี้ก็อยากรู้สึก ไอ้ตัวนั้นก็อยากที่จะได้มา จนทำให้คุณเองอ่ะเหมือนอยู่ในภายใต้อารมณ์นะคะ อารมณ์อย่างเดียวเลย อารมณ์ตรงนี้มาจากอะไรบ้าง อารมณ์ที่อยากได้ อารมณ์ที่ชอบ อารมณ์ที่หลง คุณจะอยู่ในภายใต้ของอารมณ์พวกนี้หมดเลย แต่ในตัวของความรักหรือการ action ของคุณ คุณเองเอามันอยู่ อาจจะต้องพูดอย่างนี้นะ อยู่ภายใต้แต่เอามันอยู่ ซึ่งมันเป็นกลุ่มที่ย้อนแย้งพอสมควรเหมือนกัน ตัวความรู้สึกของตัวเองเนี่ยต้องการแบบนี้ ตัวนี้ปล่อยไปแบบนั้นแล้ว เอ๊ะ ไม่ได้ อยากจะไปคว้ากลับมา คุณก็แค่ทำมัน คุณเป็นคนที่คิดแล้วก็ทำเลย รู้สึกแล้วก็ทำเลย รู้สึกอะไรที่จะไปพูด สมมุติชอบคนนี้อยากจะบอกอยากจะทำคุณจะเข้าไปรู้สึกกับเขาก่อน คือเป็นคนที่ต้อง test ก่อนอะว่าฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่พอรู้สึกลอยๆปุ๊บคุณก็มานั่งเพ้อนั่งพรรณนาโวหารก็ไม่ได้นะคะคุณจะเป็นนั้นเข้าไปสัมผัสนิดนึงถ้ามันมีความแบบจูนๆอะไรกันปุ๊บคุณก็จะมา clean กับความรู้สึกตัวเอง เป็นการ action ที่ลิคิดว่าคุณมีหลายอย่างที่ต้องทำ แล้วคุณก็มีหลายอย่างที่อยากจะต้องได้อะมันเหมือนมันต้องได้ ก็เลยอยากให้คุณเอง balance ตรงนี้นิดนึงนะคะ ในตัวของการกระทำต่างๆ ทีนี้ เราจะมาดูเรื่องของ คนที่แอบรู้สึกดีของคุณเป็นคนแบบไหนด้วยเหมือนกันนะคะ ดูเสน่ห์ตัวคุณก่อนเลยค่ะ เสน่ห์เนี่ยอลิต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์ของภาวะการอยู่ใกล้นะคะ กับคนใกล้ตัวคล้ายๆกลุ่มหนึ่งเลยนะ แต่มันเป็นเสน่ห์ที่อลิรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะใช้คุณก็ใช้ ถ้าคุณไม่รู้สึกว่าจะต้องใช้คุณก็จะเก็บเงียบเลยนะ คุณใช้ชีวิตคนเดียวได้สบายมากกลุ่มนี้ เสน่ห์ที่จะไปใช้แล้วรู้สึกว่าได้ผลประโยชน์ก็คือ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของแบบว่าคุยดีลงาน สร้างโปรเจกต์อะไรพวกนี้ค่ะ คุณจะใช้เสน่ห์ตรงนี้เยอะมากๆ แต่ในมุมมองของความรัก ความรู้สึกหรือความต้องการเสน่ห์ไม่ค่อยออกมานะ แต่ไปเป็นเสน่ห์เรื่องของแบบทำงานทำอะไรซะมากกว่า เป็นรูปธรรมซะมากกว่า แต่ตัวของ feeling เนี่ย เรารู้สึกว่าต้องเป็นคนใกล้ตัวจริงๆ ถึงจะรู้สึกถึงเสน่ห์ของความ หวานหวานอ่อยๆ อ้อยๆ ยั่วๆ บทๆ ของคุณได้ ดังนั้นก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะแสดงออกมาแบบไหนในระดับไหน เพราะว่าคุณมาดูคลิปนี้ประมาณ100กว่าคนเนี่ย เชื่อเลยว่าระดับยั่วๆ บทๆ เนี่ย มันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ แต่คนที่มาชอบคุณหรือแอบรู้สึกดีกับคนมีไหม เราต้องบอกนะว่ามันมีคนรู้สึกดีกับคุณและรู้สึก ชอบแอบรักแอบปลื้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเหมือนกัน แต่ลักษณะของเขาเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ มีระเบียบ ค่อนข้างเป็นสายคุมเกมนะคะ จะไม่ใช่คนที่แบบหวานๆใสๆอะไรเงี้ย ด้วยการที่คุณเองเนี่ยเวลาที่แสดงออกหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ในการใช้ชีวิตหรืออยู่ใกล้กับใครอะไรเงี้ย คุณเองจะมีทั้งความ เขาเรียกว่าอ่อน มีความหวาน มีความแบบไหล ไปตามสถานการณ์ได้ดี แต่คนคนนี้ที่กำลังรู้สึกดีกับคุณเนี่ย ถามว่ามีไหม มันมีซึ่งมีไม่เยอะด้วย ถ้าเราจะมาหาแล้วมาเค้นกันนะ จริงๆกลุ่มนี้จะหาได้เจอง่ายกว่ากลุ่มอื่นๆด้วยเหมือนกัน เพราะมันไม่ได้เป็นคนที่มีคนแอบเยอะขนาดนั้น แล้วคนที่แอบเนี่ยก็ค่อนข้างแสดงตัวด้วย เขาจะ action ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะรู้สึกว่าต้องการควบคุมคุณ คุณลองดูนะ ควบคุมคุณอยู่เรื่อยๆ สั่งให้คุณทำแบบนั้น สั่งให้คุณทำแบบนี้ หรือการ test ให้คุณต้องเลือกอะไรสักอย่างเพื่อเขา หรือเพื่อคุณ เหมือนแบบว่าให้ความสำคัญเขาอะมากขึ้นกว่าเดิม อะไรประมาณนี้ เป็นการโยนคำถามก็ได้ หรือเป็นการ action ก็ได้ ดังนั้นกลุ่ม3ค่ะ คนแบบนี้แหละที่มันกำลังรู้สึกดีกับคุณอยู่ ตัวอายุหรือเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก เราไม่ขอพูดไม่ขอ judge เลย เพราะมันเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่คุณรู้ใจกันอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน ดังนั้นกลุ่มนี้อาจจะเป็นมี feel เพื่อน feel ทำงานด้วยกัน feel เจ้านาย feel ลูกน้อง หรือว่าเป็น feel ของคนที่แบบดีลงานกันอยู่ ได้หมดเลยนะคะ รู้สึกดีแบบนี้ถึงขั้นแอบรักหรือเป็นเรื่องของแบบพัฒนาความสัมพันธ์เลยไหมอลิสยังบอกไม่ได้ บอกไม่ได้เลยในคลิปนี้ เพราะมันเป็นภาวะของความรู้สึก แล้วมันจะต้องมีการสื่อสารกันก่อนนะคะ ถ้าเขารู้สึกดี แล้วมันเป็นเชิงธุรกิจ แปลว่าเขาก็ต้องการผลประโยชน์อะไรกับคุณด้วย แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของความรัก เอ้ย มันชัดเจนเลย คุณปัด Tinder แล้วคุณรู้สึกว่าไอ้คนนี้ต้องรู้สึกดีกับเราแบบไหนไหม เราจะอ่านใจเขาแบบนั้นไหม ตรงนี้แหละค่ะ มันจะเป็นเรื่องของการพูดคุยค่ะ กลุ่มนี้ต้องมีใช้ระยะเวลาในการพูดคุย ในการสื่อสารกัน เพื่อให้รู้สึกว่าเขารู้สึกอะไร และคุณจะชัดเจนมากขึ้น ก็ดีใจกับกลุ่ม3ด้วยละกันนะคะ ว่าคนที่มาแอบรู้สึกดี รู้สึกชอบคุณเนี่ย ก็ไม่ได้ไกลตัวมาก แต่ถ้าคุณไม่ได้ชอบเขากลับ ไม่ได้รู้สึกดีกับเขากลับค่ะ คุณก็ต้องแสดงบทบาทของคุณให้ชัดเจน แต่ถ้าคุณชอบเขากลับแล้ว คุณรู้สึกดีกับเขากลับแล้ว อย่าลืมค่ะ จุดยืนของตัวเองพุ่งเข้าไปเลยค่ะ ทำให้เขารู้สึกเหมือนกัน เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กลุ่ม3ทุกๆคน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย